น้องฟิล์มสวัสดีครับ ผู้ชมก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องฟิล์มก็จะให้แม่รีวิวนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็น Atlantic นะทุกคน Atlantic pattaya นะทุกคน เราก็คิดว่าห้องที่นี่น่ารักอะพอดีว่าเราชอบสีฟ้าแล้วเราชอบถนนเราเลือกถนนนะ แต่เฟิร์สกับเบียร์กับเบลแล้วก็เตอร์เขาเลือกฝั่งนั้น เพราะว่าเป็นสระว่ายน้ำอันนี้ของแม่กับน้องฟิล์มก็ อันนี้แม่เลือกเองกับน้องฟิล์มเลย เพราะว่าเราชอบที่ติดถนนนะ โอเคเลย Atlantic ใช่ไหมฟิล์ม โอเคเลยสำหรับเราเราว่าสวยสีฟ้าสวยถูกใจเราด้วย แล้วก็ห้องเขาสวยไง น้องฟิล์มชอบ อันนี้น้องฟิล์มเขาก็เลือกอันนี้นะแม่ก็ตามใจน้องฟิล์มเลย
มีตู้เย็นแบบ
หรือว่าฟิล์มต้องตามใจแม่หึโอ้มีตู้เย็นด้วย คือมีระเบียงออกอย่างนี้แล้วแบบเฮ้ยสำเหมาะสำหรับเราแบบเราสูบบุหรี่ด้วยนะอะไรเงี้ยเราชอบนะ มีระเบียงให้ออกแล้วก็มีรถ มีรถมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นทะเลตรงนั้นไงเนี่ย พาน้องฟิล์มเดินไปเป็นทะเลเลย เป็นทะเลตรงนั้นเลยฟิล์ม